ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องกนิกาจ้าบายทินทบัณฑิตนะฮะ เดี๋ยวพามาดูงานบ่อนะฮะ ตัวนี้เปิดบ่อใหม่ครับ พื้นที่ไม่ไกลไม่ไกลครับ เดินทางมาประมาณราวๆสัก 30 กิโลเมตรก็ถึงนะฮะ จากอำเภอบ้านกรวดนะครับ มาถึงอำเภอประโคนชัยนี่แหละฮะ งานบ่อดินครับ 100% ครับ ไม่มีขึ้นถนนแน่นอนฮะ กับรถ ขุด หลายค่ายครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าคันแรกนี่เป็น อ๋อ มองเห็นแล้วฮะ โกเบโคครับ SK 200 รุ่นซูเปอร์นะครับ แล้วก็รถ 10 ล้อค่าย มิตซูบิชิฟูโซครับ 24 ฮะ กระบะดั้ม3มิตรนะฮะ เบรกพอดีฮะ <laughs> ช็อตนี้เราอาจจะได้ ชมแบบ begin หรือว่าเริ่มต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยว หลังจากที่พักรับประทานอาหารนะครับ เราน่าจะได้เป็น full นะฮะ แล้วก็ Hitachi ZX 200 นะครับ มาในรุ่นที่ 1 หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปสอบถามท่านโชเฟอร์ดูครับ แต่ว่าตอนนี้ดูตัว โคเบโคนะครับ SK 200 Super นะครับ ตัวนี้รุ่น 8 นะฮะ ทีมงานกอทวีนะครับ จากอำเภอกระสังนะฮะ ขอบคุณฮะ ขอบคุณไปยังท่านหัวหน้าผู้ดูแลงานแล้วก็ ทางท่านผู้ประกอบการนะครับ ที่อนุญาตให้กับทาง YouTube ช่องกนิกาYouTube ช่องกนิกาจ้างเรานะฮะ เข้ามาเก็บภาพไปฝาก FC นะครับผม จุดประสงค์เดียวฮะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินในการทำงานนะครับ แล้วก็สมรรถนะของเครื่องยนต์นั่นแหละครับผม ทุกครั้งครับเข้ามาในพื้นที่ฮะต้องมีการติดต่อขออนุญาตกับทางท่านผู้ประกอบการก่อนนะครับ ฟูโซ FN 2524 นะฮะ ใน บ่อตรงนี้นะครับก็จะใช้เป็น ฟูโซเกือบทุกคันเลยฮะ นี่แหละครับความนิยมชมชอบของ ท่านผู้ประกอบการนะครับ กับรถขุดแห่งระดับตำนานเลยนะฮะแล้วก็ รถ10 ล้อนี่ก็ตำนานครับตำนานมานานหลายปีแล้วฮะ ตำนานจนละเอียดอ้าวไม่ใช่นะฮะตามคนละอย่างครับ <laughs> ก็ว่าตำนานก็คือเป็นสิ่งที่เล่าขาน กันมานะฮะ ขออีกฮะอันโชเฟอร์ว่าขออีกขออีกได้ เห็นไหมครับท่านโชเฟอร์นี่ครับ ดูฮะไปดูลาดเรา ขออีกหน่อยกินข้าวนะ <laughs> สัญญาณครับพักกินข้าวครับเบรกกินข้าวเดี๋ยวจะรับโชเฟอร์รถ แบ็คโฮไปด้วยนะฮะ เที่ยงพอดีครับ 12 นาฬิกา ตรงเป๊ะเลย เอาเห็นไหมพี่น้อง เอา โอ้รถยังมีใหม่อยู่เลยนะครับกทวีนะฮะ นี่ก็รับเหมาครับทั่วราชอาณาจักรนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 044 691115 นะครับ ไปปุ๊บเข้ามาปั๊บนะครับน่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะของ เบอร์นี้นะครับ ส่วนตัว คัน66นี่ นั่นก็รอบสุดท้ายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมารับเที่ยวสุดท้ายแล้วก็มารับท่านโชเฟอร์ไปรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ เลือกรับกับตัว โคเบโคนะฮะเอ๊ะเราฮิตาชิล่ะ อ๋อฮิตาชิเบรกแล้วนะครับ นี่นะครับฮิตาชิ ZX 200เอ๊ะผมเข้าใจว่าเป็นรุ่นที่1หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปสอบถามกันนะฮะ ตรงนี้อย่าเพิ่งฟันธงครับเพราะผมก็ไม่ใช่กูรูด้านเรื่องรถเท่าไหร่นะฮะ ทุกอย่างครับผมต้องไปศึกษา ไปสอบถามกับทางโชเฟอร์ผู้ขับรถแล้วก็ผู้ดูแลนั่นแหละครับ อ่ะมาแล้วฮะเราจะน่าจะได้ รู้กัน โอ้นี่
32นี่
ยังเล่นนี่คือยังไม่ถึงชั้นแรกใช่ไหมถึงชั้นแรก
ยังครับเนี่ยชั้นแรกอยู่ที่
อยู่ประมาณนี้อ๋อนี่
ประมาณที่ระดับ
นี่คือชั้นแรกเนาะ
8 เมตรนะครับ
ครับผม
slope ชั้นแรก8 เมตร
เท่ากับสุดแขนอาร์มเลยนะ
ครับ เนี่ยมันดึงสุดแล้วรอบหนึ่งเนี่ยข้างบน
อ๋อครับผม
ต้องมาต่อข้างล่างลงอีกข้างบนมันดึงได้6
<laughs>
เมตร
อ๋อ
6 เมตรกว่า
แสดงว่าคันนี้เร็วกว่าใช่ไหมพี่
โอ้ตัวใหม่อาริยะไม่มีอะไรสู้ได้แล้ว
<laughs> นี่ครับก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะฮะในคำยืนยันของท่านโชเฟอร์นะครับ ผมก็คุยกันสนุกๆอยู่นะฮะ ไปแล้วครับฟูโซ่24ฮะ ยูโร3นะครับตัวนี้เฮ้ยป๋าสุดยอดเลย <laughs> ครับกับหจก.กทวีนะครับผม อำเภอกระสังนะครับนี่ก็รับเหมาทั่วราชอาณาจักรนะครับ เอาละฮะจากนี้ไป ทานข้าวนะครับ โอ้มีตบท้ายให้ฮะ 140G Caterpillar นะครับ รถเกรดทำทานหน่อย
ครับพี่คุณมาก
ขอบคุณมากครับผมเชิญครับ ไปแล้วครับท่านโชเฟอร์ของเรา นี่ครับ โอ้มาปิดท้ายได้สวยงามมากฮะนี่ครับมารับด้วย <laughs> เสียงอะไรฮะโอ้เสียงเอวฮะ เอวของใบมีดนะครับ วงสวิงใบมีดครับผม นี่ครับเขามีว่ามีราชรถมารับถึงที่ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันครับมีคำคมมาฝากนะครับ สำหรับคำคมวันนี้เขาบอกว่า ความสุขของเมียคือแต่งหน้า แต่ความสุขของข้า คือแต่งรถ อย่างคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ